สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรื่องเล่าก่อนนอนขอเสนอเรื่องตำนานผีลูกทรพีแห่งบ้านโคกคำล่า บ้านโคกคำล่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆริมป่าดงดิบเก่าแก่ถนนลูกรังตัดผ่านกลางหมู่บ้านฝั่งหนึ่งเป็นทุ่งนาอีกฝั่งหนึ่งเป็นป่าช้าโบราณที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปหลังตะวันตกดินชาวบ้านอยู่กันแบบเงียบๆเคารพผีเคารพป่าและเชื่อในกรรมจนกระทั่งคืนหนึ่งเสียงกรีดร้องของหญิงชราดังขึ้นจากบ้านไม้เก่าท้ายหมู่บ้านและนั่นคือจุดเริ่มต้นของผีลูกทรพีเรื่องนี้เป็นเรื่องของก้า ก้าเป็นลูกชายคนเดียวของยายแสงหญิงชราที่เลี้ยงลูกตามลำพังสามีตายตั้งแต่กล้ายังเล็ก ยายแสงรับจ้างทำนา หาฟืนขายผักป่าเพื่อส่งเสียลูกชายให้เรียนหนังสือแต่กล้าโตขึ้นกลับไม่เป็นคนเขาติดการพนันติดเหล้า และติดยา เอาเงินแม่ไปหมดถ้าแม่ไม่ให้ก็ทุบตีด่าทอ ชาวบ้านเห็นจนชินไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเพราะเขาพูดว่ากูเป็นลูก มึงต้องให้กู ตายไปซะเถอะแม่แกไร้ค่าคำพูดพวกนี้กล้าพูดกับคนที่ให้ชีวิตเขา คืนฝนตกหนัก ยายแสงได้ซ่อนข้าข้าไว้ที่ใต้เสื่อกล้ากลับมาในสภาพที่เมา เขาค้นเงินไม่เจอ ความโกรธเข้าครอบงำยายแสงได้คุกเข่าขอชีวิตแต่ลูกชายกลับคว้าท่อนไม้ฟาดไม่ยั้งเสียงกระดูกแตกเสียงร้องขาดใจ และสุดท้ายทุกอย่างก็เงียบงัน กล้าลากศพแม่ไปฝังลวกๆที่หลังบ้านโดยไม่มีแม้แต่การขอขมาคืนนั้นเองฝาก็ผ่าลงกลางหมู่บ้านหมาทั้งหมู่บ้านหอนพร้อมกัน หลังฝังแม่ได้สามวันกล้าก็เริ่มฝันร้ายเขาเห็นแม่มายืนที่ปลายเตียงตัวเปื้อนเลือดตาแดงฉานคืนที่เจ็ดกล้าก็ได้ผูกคอตายในบ้านของตัวเองแต่วิญญาณของเขาไม่ไปไหนด้วยบาปหนักฆ่าบิดามารดาวิญญาณของกล้าถูกตึงไว้กับบ้าน เขากลายเป็นผีลูกทรพี ร่างกายเน่า คอหักพูดเป็นเสียงที่ครางต่ำๆความแค้นความอิจฉาและความหิวโหยทำให้เขาเกลียดทุกครอบครัวที่ยังมีความสุขคืนแรกที่ผีปรากฏมีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาเมาเหล้าแล้วได้เดินผ่านบ้านร้างเขาถูกดึงขาลากเข้าไป รุ่งเช้าก็พบศพคอหักลิ้นจุปากตาเบิกโพลงหลังจากนั้นเด็กเริ่มฝันเห็นชายคอหักคนแก่เริ่มได้ยินเสียงลูกด่าแม่ในตอนดึกวัวควายตายไม่ทราบสาเหตุคนทะเลาะกันเองลูกหลานเริ่มทำร้ายพ่อแม่ชาวบ้านเชื่อว่าผีลูกทรพีมันกำลังสอนลูกให้เป็นเหมือนมัน ภายในหนึ่งเดือนมีคนตายเจ็ดศพเด็กชายฆ่าพ่อเพราะถูกด่าลูกสาวผลักแม่ตกบันได ชายชราผูกคอตายเพราะเขาได้ยินเสียงลูกด่าทุกคืนศพทุกศพมีรอยคอหักเหมือนกัน หมู่บ้านไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีงานบุญมีแต่เสียงสวดศพยายแสงถูกลืมแต่บาปของลูกชายยังหลอกหลอนทุกคน คืนเดือนดับพระธุดงค์รูปหนึ่งได้เดินเข้าหมู่บ้านชื่อว่าหลวงพ่ออินท่านบอกเพียงว่าที่นี่มีวิญญาณอกตัญญูถ้าไม่ปลดจะมีลูกฆ่าพ่อแม่ไม่หยุดพิธีจัดที่บ้านร้างหลวงพ่อสวดพระคาถาเสียงลมแรงดินสั่นผีลูกทรพีก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเขาร้องไห้ ด่าแม่ขอให้เกิดใหม่หลวงพ่อกล่าวว่ากรรมฆ่าพ่อแม่นั้นหนักกว่าภูเขาต่อให้สำนึกก็ต้องชดใช้ หลวงพ่อผนึกวิญญาณไว้ที่ใต้ต้นตะเคียนให้รับกรรมและเป็นอุทาหรณ์แก่ลูกหลานผีร้องไห้เสียงดังเสียงเหมือนเด็กเรียกแม่ก่อนจะเงียบหายไป หมู่บ้านกลับมาสงบแต่หลวงพ่อเตือนว่าถ้ามีลูกคนใดคิดอกตัญญูผีตนนั้นมันจะตื่นอีกครั้ง หลายปีผ่านไป คืนหนึ่งเด็กชายในหมู่บ้านได้ตะโกนด่าแม่ใต้ต้นตะเคียนก็มีเสียงคอหักเบาๆและเสียงหัวเราะแหบพร่าพูดขึ้นมาว่ากูยังอยู่หลังพิธีผนึกวิญญาณผ่านไปหลายปีต้นตะเคียนหลังบ้านร้างถูกลืมหมู่บ้านกลับมามีงานบุญมีเสียงหัวเราะแต่ความสงบอยู่ได้ไม่นานคืนหนึ่งเด็กชายชื่อหนุ่ม วัยสิบสี่ปีตะโกนด่าแม่ที่กลางบ้านว่ามึงไม่ใช่แม่กูกูเกลียดมึงคำพูดนั้นทำให้ลมพัดวูบเดียวทั้งหมู่บ้านมาหอนพร้อมกันอีกครั้งเหมือนคืนที่ยายแสงตายใต้ต้นตะเคียนดินเริ่มแยกมีน้ำเลือดซึมขึ้นมาผีลูกทรพีไม่ได้ออกมาในร่างเดิมแต่มันแทรกซึมคำพูดของมันเข้าไปในใจของลูกหลานกระซิบคำเดียวกันที่เคยพูดกับแม่ว่าฆ่ามันแล้วมึงจะเป็นอิสระ ในหนึ่งสัปดาห์เกิดเหตุรุนแรงซ้ำๆไม่ว่าจะเป็นเด็กทำร้ายพ่อพ่อไม่ให้เงินลูกสาวขังแม่ไว้ในห้องจนตายลูกชายปล่อยให้พ่อป่วยอดข้าวศพเริ่มเพิ่มขึ้นไม่มีรอยบาดแผลแต่ทุกศพหัวใจแตกสลายจากความเสียใจ ไม่มีใครกล้าสบตาลูกของตัวเองไม่มีใครกล้าดูใคร แม่หลายคนร้องไห้พ่อหลายคนเริ่มนอนเฝ้าประตูห้องเพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ผีในป่าแต่คือเลือดเนื้อเชื้อไขในบ้านเดียวกันหลวงพ่ออินได้กลับมาอีกครั้งครั้งนี้ท่านดูแก่ลงเสียงสั่นท่านพูดว่าผีตนนี้ไม่ได้อยากฆ่ามันอยากให้โลกนี้เหมือนนรกที่มันอยู่ท่านบอกว่าการผนึกอย่างเดียวไม่พอต้องตัดกรรมหลวงพ่อเปิดเผยว่ายายแสงไม่ได้ตายเพราะแรงตีเพียงอย่างเดียวก่อนตายนั้นยายแสงได้พูดกับลูกว่าถ้าแม่ตายขอให้เองไม่มีความสุขไปชั่วชีวิตคำสาปของแม่รวมกับบาปจากลูกกลายเป็นวงกรรมอันสมบูรณ์หลวงพ่อกล่าวว่าต้องมีผู้รับกรรมแทนผู้ที่จิตยังบริสุทธิ์และยอมสละชีวิตชาวบ้านเงียบงันไม่มีใครกล้าขยับหนุ่มเด็กชายที่ด่าแม่ในคืนนั้นก็เดินออกมาเขาร้องไห้แล้วก้มกราบแม่พูดว่าผมขอโทษผมไม่อยากเป็นเหมือนมันเขายอมเข้าพิธียอมเป็นตัวแทนตัดกรรมทั้งที่รู้ว่าอาจไม่รอพิธีได้จัดที่ใต้ต้นตะเคียนฝนตกหนักฟ้าผ่าซ้ำๆผีลูกทรพีปรากฏเต็มร่างเน่าคอหักดวงตาเต็มไปด้วยความอิจฉาพูดว่าทำไมมึงยังมีแม่พยายามจะเข้าสิงหนุ่มแต่เด็กชายสวดคำขอขมาไม่หยุดหลวงพ่อได้ใช้คาถาสุดท้ายแล้วเผาต้นตะเคียนผีพยายามจะหนีร้องเรียกแม่เป็นครั้งแรกบอกว่าแม่ช่วยผมด้วยแต่ไม่มีใครตอบไฟลุกโชนผีสลายไปพร้อมกับเสียงร้องไห้กลายเป็นเถ้าถ่านรุ่งเช้าหนุ่มนอนนิ่งหัวใจหยุดเต้นใบหน้าสงบเหมือนคนหลับเขาได้ตายตายเพื่อหยุดวงกรรมทั้งหมดหลังจากนั้นหมู่บ้านก็ไม่มีเหตุร้ายอีกหมู่บ้านกลับมาสงบชาวบ้านได้ตั้งศาลให้หนุ่มเป็นผู้ตัดกรรมหลวงพ่ออินได้กล่าวทิ้งท้ายว่าผีลูกทรพีอาจถูกทำลายแต่ถ้าลูกยังลืมบุญคุณพ่อแม่ผีตนนั้นจะเกิดใหม่ในใจของพวกเจ้าเองคืนหนึ่งลมพัดผ่านหมู่บ้านเหมือนเสียงกระซิบเบาๆว่าอย่าลืมแม่และเรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ